สวัสดีครับ วันนี้มีหูฟังบลูทูธนะครับ ยี่ห้อ Monster รุ่น XKT08 AIRMARS นะครับ มา รีวิวแกะกล่องให้ดูกันนะครับ อันนี้บอกว่า Charging Case 24 ชั่วโมง แล้วก็เนื้อ Charging Time อยู่ที่ 1.5 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีความหน่วงในการเล่นเกมนะครับ ระยะการใช้งานก็คือ 10 เมตรนะครับ ใช้ไฟ 3.7 โวลต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จ 1.5 ชั่วโมง สามารถเล่นเพลงเล่นเกมต่างๆได้ 24 ชั่วโมงนะครับ โอเค เรามาแกะพร้อมๆกันเลยครับผมเป็นบลูทูธนะครับ โอเคครับ กล่องออกมาสวยงาม แพ็กเกจจิ้งส่งมาค่อนข้างจะโอเค ไม่เละตุ้มเป๊ะเหมือนพวกหูฟังขนาดใหญ่นะครับ อันนี้กล่องมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ Monster ออกมาดูดีดูสวยทีเดียวดูพรีเมียมเลยครับนะครับ โอเค ข้างในก็จะมีในส่วนของหูฟังมาให้นะครับห่อมาอย่างดี มีอะไรอีกไหมในกล่อง ในชิ้นส่วนอันนี้มีอะไรไหมกล่องแกะมาให้หมด ไม่มีก็จะมีกล่องแยกไว้ต่างหากหนึ่งกล่องตรงนี้ก็จะเป็นโอเค คู่มือการใช้งานสายชาร์จแบบ Type C นี่นะครับ สายชาร์จแบบ Type C โอเค เห็นไหมเห็นไหมสายชาร์จแบบ Type C นะครับ เป็น USB Type C แล้วก็หมดแล้วมีแค่นี้นะครับ ก็จัดกล่องออกมาดูพรีเมียมพอสมควรนะครับ คู่มือก็จะมีภาษาอังกฤษให้นะครับ มีภาษาจีนให้นะครับ ตามปกติเลยนะครับ USB Type C มาดูตัวสินค้านะครับ แกะพลาสติกกันออกมาเลย ดูดีมากทีเดียวนะครับ เป็นสินค้าค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมมากๆนะครับ เวลาถอดหูฟังออกมาก็สไลด์ออกมาลักษณะแบบนี้ หูฟังเป็นลักษณะของเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น earbud เป็น earbud นะครับเวลาถอดออกมามันก็จะ activate ทันทีเลยนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับ แล้วตัวเคสของมันเนี่ยก็สามารถชาร์จได้ด้วย Type C นะครับ สามารถชาร์จได้ด้วย Type C เห็นไหมครับ มันดำๆหน่อยสามารถชาร์จด้วยช่องชาร์จแบบ Type C นะครับแล้วก็ตัวกล่องมันก็จะเป็น power bank ขนาดเล็กที่ไว้ชาร์จตัวหูฟังด้วย เพราะฉะนั้นเขาถึงเคลมว่ามันสามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ในตัวหูฟังนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สินค้าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยากได้สินค้านะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมซื้อใช้คูปองซื้อเอามันเหลือ 260 กว่าบาท แต่ราคาจริงๆของมันเนี่ยมันน่าจะอยู่ราวๆ300 กว่าบาท ไม่เกิน 400 ครับผม เป็นหูฟังที่ตอนนี้ค่อนข้างจะนิยมกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้ค่อนข้างจะง่าย เพราะว่าถอดออกมามันก็สามารถ activate และเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับ เพียงแต่เซตโทรศัพท์เชื่อมต่อกันไว้ แล้วมันก็จะสามารถทำงานได้เลยทันทีอีกอย่างหนึ่งมันเป็น Touch Control ด้วยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมันจะเป็น Touch Control โดยการแตะในบริเวณหูฟังเนี่ยนะครับเดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยผมจะมาทำรีวิวอีกเคสหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็แกะกล่องดูตัวสินค้าไปก่อน สินค้ามีน้ำหนักนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลย ไม่ก้องแกงนะครับ แนะนำครับถ้าใครอยากจะได้เป็นเจ้าของก็ไปที่ตะกร้าเหลือง แล้วใครชอบรีวิววันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดมันทุกอย่างนะครับ ที่มีอยู่ด้านขวามือนะครับ ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะเอาสินค้าอื่นๆที่มารีวิวให้ชมกันอยู่เรื่อยๆล่ำไปนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ